เป็นอารมณ์พาคุณผู้ชมไปดูดอกลิ้นมังกรสีชมพูนะครับที่บานสะพรั่งสวยงามเขาบอกว่าปีหนึ่งดูได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นพาไปที่น้ำตกหมันแดงอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับดอกลิ้นมังกรสีชมพูแบบนี้ครับถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามที่ออกดอกปีละครั้งในช่วงต้นเดือนสิงหาคมของทุกปีนะครับเป็นช่วงฤดูฝนของบริเวณน้ำตกหมันแดงพอดีภายในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้เขาบอกว่าออกดอกบานพร้อมกันเป็นสีชมพูแบบนี้เกาะอยู่บนโขดหินหน้าน้ำตกหมันแดงโดยเฉพาะที่ชั้น 5 นะครับก็ทำให้มีบรรดานักท่องเที่ยวต่างเดินทางไปเที่ยวชมไปถ่ายรูปเก็บความงดงาม สำหรับทางเข้าไปเที่ยวชมดอกลิ้นมังกรจะต้องมีเจ้าหน้าที่อุทยานพาไปทุกครั้งนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะไปเที่ยวชมธรรมชาติที่สวยงามอยากจะไปพิสูจน์ด้วยตาของท่านเองไปได้ครับที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกนะครับ